สวัสดีลูกค้าแล้วก็ผู้ศรัทธาทุกท่านนะคะ ตอนนี้เนี่ยหนูนาก็อยู่ที่พิฆเนศวรเทวาลัยนะคะ หนูนาเนี่ยให้รางวัลกับตัวเองแล้วก็ให้รางวัลกับครอบครัวนะคะ ก็คือซื้อรถใหม่นะคะ เนื่องจากว่าครอบครัวของเราก็ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็คือ MG แล้วก็เป็นพี่หมูแดง เราก็เลยจะนำหลังจากที่เราไปรับรถมาแล้วนะคะ เมื่อตะกี้เนี่ยเช็คเรียบร้อยเช็คความเรียบร้อยของรถทั้งหมดแล้ว แล้วก็รายละเอียดของรถนะคะ ก็คือได้ตามสเปคที่เราต้องการละ หลังจากนั้นเนี่ยหนูนาก็เลยขับรถนะคะมาที่พิฆเนศวรเทวาลัยนะคะ เพื่อที่จะมาทำพิธีนะคะ ให้อาจารย์เจิมให้นะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ในการใช้รถเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยใช้ไปไหนก็ขอให้เฮงๆรวยๆนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะไปน้องน้ำพริกไปดูลูกอันนี้นะคะหนูนาก็สั่งตัวพวงมาลัยนะคะ จริงๆอ่ะเข้าใจว่าจะต้องเป็นระบายปะแต่ทีนี้ช่างทำดอกไม้คือทำมาให้เป็นพุ่มวางพุ่มอย่างนี้ก็มันก็สวยเป็นคนละแบบเนาะนะคะ ก็สั่งมานะคะเพื่อที่จะติดให้เป็นสิริมงคลนะเดี๋ยวรออาจารย์มาทำพิธีให้ก็คือเจิมนะคะ แล้วก็อาจารย์ขึ้นไปนั่งให้เพื่อความเป็นสิริมงคลในการใช้รถ อันนี้เป็นรถคันแรกค่ะ ที่ซื้อยี่ห้อนี้
มา
<laughs> มา
คือมีคนมาถามผมว่าทำอะไรอยู่ตะกี้ คำถามแรกเลยอ๋ออาจารย์มาเอารถใหม่อะไรนั่นน่ะเหรอเออทะเบียนอะไร
อ๋อประเด็นอ่ะงั้นก็ซูมไปเลยค่ะทะเบียนรถ <laughs> อันนี้อาจารย์ลงให้นะคะลง เขาเรียกอะไรนะคะอาจารย์ ลงอะไรคะลงยัน
ใช่ ผมหมด
อ๋อลงบทนะคะบท มนตรานะคะ มองไม่เห็นเพราะว่า รถเป็นสีแดงนะคะก็เลย มองไม่เห็น
อ้าว ให้เดินทางไปไหนก็ปลอดภัย
ใช้ทำอะไรก็ขอให้ร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวย อาติรักนะ
ทีละ1 เม็ด
ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
ทีละ 1 เม็ด
เก่ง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 
ทีละ1 เม็ด
ดูบรรยากาศข้างในบ้าง
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในรถกันนะคะน้องพี่ขึ้นรถลูก
เย้ขึ้นข้างหลัง
คือในรถเนี่ยเราไม่เจิมเพราะว่าเลอะ
<laughs> เจอเฉพาะด้านนอก
คือ มีลูกศิษย์มาให้ผมเจิมหัวจะเอาจริงๆเหรอ
ขอให้การเดินทางเป็นไปด้วยความสนุกสนาน
เป็นไง เพลงแนวไหม
แนวไหนคะ
ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮง
มีซิลิกด้วยนะคะ
มีซีรีส์ด้วยเหรอคะแล้ววันนี้ก็เป็นวันดีนะคะวันคเนศชยันตีวันคล้ายวันประสูติขององค์พระพิฆเนศนะคะหนูนะก็เลยเลือกวันนี้ไปอัญเชิญ
ไป
<laughs> อัญเชิญไม่ใช่ไปรับรถมานะคะเพื่อที่จะมาทำพิธีในวันที่สำคัญขององค์พระพิฆเนศด้วยแล้วก็วันนี้นะคะทางร้าน Deva Ladoo นะคะ ร่วมกับพิฆเนศสวนเทวาลัยนะคะจัดพิธีเฉลิมฉลองวันคล้ายวันประสูติให้กับองค์พระพิฆเนศที่พิฆเนศสวนเทวาลัยนะคะก็จะมีการถวาย108พระนาม108อย่างเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็รวมไปถึงการจัดซุ้มถวายองค์พระพิฆเนศนะคะสำหรับลูกค้านะคะหรือว่าผู้ศรัทธาที่เพิ่งจะได้ดูการถ่ายทอดสดหรือว่าเพิ่งจะได้เห็น list content ไปนะคะอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นเจ้าภาพเพื่อที่จะร่วมถวายในวันสำคัญขององค์พระพิฆเนศแบบนี้ก็สามารถที่จะติดต่อมาทางแอดมินของเราได้เลยนะคะ
เป็นบรรยากาศโอเคเรียบร้อย
จ้ะ ค่ะ
ไปเราไปไหว้พระองค์อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปไหว้พระองค์ทำพิธีข้างในนะคะ เดี๋ยวตอนนี้หนูนาขอไปขอพรเมื่อเช้านี้ก็มาขอพรรอบหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้ไปขอพรตอนนี้พี่คเนศวรเทวาลัยของเราก็จะจัด
ได้เร็ว
ด้านหน้าไว้ให้นะคะ น้องน้ำพีถวายสั่งให้แม่หน่อยค่ะ เก่งมากเอาอีกทีนึงลูก ก้มลงกราบค่ะระวังสั่งไว้ก่อน กราบไปโดนเทียนไป <laughs> อันนี้ก็เป็น เรื่องดีๆนะคะที่อยากจะเล่าสู่กันฟังหลังจากที่เราไปรับรถมาแล้วนะคะอยากจะให้เห็น ว่าการไปรับรถเราควรจะเช็คระบบยังไงเช็คทุกอย่างยังไงนะคะตั้งแต่การไปถึงมีใบจองไปถึงเช็คระบบต่างๆนะคะว่าใช้งานได้ดีหรือเปล่าหลังจากนั้นเราต้องมาทำพิธีที่เป็นสิริมงคลนะคะอย่างหนูนาเนี่ยนำรถเนี่ยมาให้อาจารย์นะคะที่พิฆเนศวรเทวาลัยทำพิธีให้นะคะเพื่อเป็นสิริมงคลใช้รถเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยใช้ไปค้าขายอะไรก็ขอให้ขายดิบขายดีนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ